สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Lhamkom Channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ เป็นวันที่ผมจะได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เป็น AstraZeneca นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวอื่นไหม แต่มันก็ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนไหม เที่ยง สี่สิบเอ็ด คลิปนี้จะรวบรวมการไปฉีดวัคซีนของผม และผมมีอาการอะไรบ้างก็จะมานั่งเล่าให้ฟังนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกัน เย่ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดที่วันนี้ได้มีนัดฉีด วัคซีนที่คุณ ตอนนี้อยู่ที่จุดคัดกรองนะครับ ไปจุดคัดกรองนะ ไปเจอผู้นั้นเจอกันเลยเจอผู้สูงอายุ
คุณสุจินต์พิทยานุคุณค่ะ
เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีแล้วกันครับ
คุณสุจินต์พิทยานุคุณ
เย่
อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่คะวัด
สามสิบหกมั้งครับพี่
ไม่มีไข้เนาะ
ไม่มีครับพี่
โรคประจำตัวมีไหม
ไม่มีครับพี่
แพ้ยาแพ้อาหารมีไหมคะ
ไม่มีครับ
วันนี้ฉีดแอสตร้าเข็มหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบพระคุณครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น ห้า คิวที่ผมได้ฉีดเป็นคิวที่ สี่ สาม หนึ่ง เข็มแรกของชีวิตผมเลย ค่อนข้างตื่นเต้นครับ เดี๋ยวขอไปสงบสติทำใจให้สบายๆ แล้วเดี๋ยวว่ากันละกันเนาะ เดี๋ยวไปเจอตอนเรียกแล้วก็เจอตอนถ่ายเลยละกันเนาะ
เคยชั่งน้ำหนักไหมคะ
จะประมาณห้าหกสิบครับพี่ ประมาณนั้นนะครับพี่ เดี๋ยววัดความดันก่อนนะครับ
ยากค่ะ
ครับผม ครับพี่ เรียบร้อยแล้วครับพี่
กินยาละลายริ่มเลือด
ไม่เคยกินครับ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่
ไม่เคยฉีดครับ ครับพี่
มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับพี่
อ๋อวันนี้ตรงนัดเข็มที่หนึ่งนะคะแอสตร้าเซเนกานะคะเคยแพ้ยาไหมคะ
ครับพี่ ครับพี่ ไม่เคยครับพี่
ไม่เคยแพ้ยานะคะช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะคะมีการเจ็บป่วยมีไข้ไอน้ำมูกแน่นหน้าอก
ครับผม ถือว่าแข็งแรงครับ มีตื่นเต้นครับ
หอบเหนื่อย
มีแค่ตื่นเต้นอย่างเดียวครับผม
ตื่นเต้นอย่างเดียวแค่ตื่นเต้นขึ้นมาเฉยๆเนาะ
ครับผม
สามเดือนที่ผ่านมาเคยได้รับเลือดหรือว่าเกล็ดเลือดอะไรไหมไม่เคยเคยนอนโรงพยาบาลหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้
ไม่เคยเลยครับไม่เคยครับผมสามเดือน ไม่เคยครับ ไม่ได้นอนครับ
วัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือวัคซีนอื่นๆได้ฉีดไหมลงชื่อได้อยู่เนาะ
ไม่มีเลยครับ ครับพี่ ตรงไหนครับ
แขนไหนแขนซ้ายแขนขวา
ซ้ายก็ได้
อ่าแขนซ้ายก็ได้ลูก
ครับ
อ่าจับท่าทางกันหน่อยเนาะ
ครับ ครับพี่
เดี๋ยวนะเอออันนี้อากระแดะอันนี้นะ
เจ็บไหมครับ
ฮะ
เจ็บไหมครับ
อ่าเดี๋ยวลองดู
อ้าว
ไม่เจ็บ เชื่อสิว่าไม่เจ็บ เจ็บไหมไม่รู้แต่ที่รู้ๆนะคะไม่มีใครบอกว่าเจ็บนะ ตอนเดินยาจะรู้สึกปวดนิดนึงนะ บ้าง เจ็บเยอะหรือเปล่า
เจ็บครับเราเล่นครับ จะมีอาการอะไรหลังจากนี้
ก็อาจจะมีไข้หรืออาจจะปวดปวดตึงๆแขนข้างที่ฉีดเนี่ยค่ะ
ครับครับ
ถ้ารู้สึกว่ามันปวดเสร็จก็กินแค่พาราเนาะ
โอเคครับ
ไม่ต้องประคบไม่ต้องอะไรห้ามขยี้ไม่ต้อง
โอเคครับผม ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสังเกตอาการก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากันเนาะผ่านมาแล้ว สิบ นาที เบื้องต้นผมยังไม่เจออาการอะไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอสังเกตอาการก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวว่ากันครับ
อันนี้ฉีดไปแล้วมีผลข้างเคียงรู้สึกไม่สบายตรงไหนไหม
ไม่มีครับหมอ
กลับบ้านไปอาจจะมีไข้นะคะ
ครับ
ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
ครับ
มียาโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่ต้องกินยาอะไรครับ
เข็มสองประมาณ สามสิบ กันยานะคะเดี๋ยวเขาจะให้บัตรงานอีกใบ
โอเค โอเคครับผมขอบพระคุณครับหมอโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าฉีดมาครึ่งชั่วโมงแล้วผมยังไม่มีอาการอะไรนะครับ
อันนี้ยื่นไปยังคะ
ยังครับพี่ ผมยังครับพี่
ชื่อนามสกุลถูกไหม
ชื่อ
ไปที่เข็มสองสามสิบนะคะ
ถูกครับพี่โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับพี่ หลังจากที่ออกมาจากห้องฉีดแล้วได้ทำการสังเกตอาการแล้ว สามสิบ นาทีไม่มีอาการอะไรเลย เดี๋ยวกลับไปสังเกตอาการที่บ้านหนึ่งวันหลังจากนี้ถ้าผมมีอาการอะไร หรือไม่มีอาการอะไรผมก็จะมาอัปเดต ผมขอกลับบ้านก่อนละกันนะครับ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ขออนุญาตไปพักผ่อน หลังจากนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมจะมีอาการอะไรหรือไม่มีอาการอะไรเนี่ย ผมจะอัดคลิปเอาไว้เนาะเดี๋ยวว่ากัน สามโมงสิบห้า หลังจากครบกำหนด หนึ่ง ชั่วโมงในการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ สิ่งที่ผมรู้สึกได้แล้วก็คือหิวจ้า
ห้าโมงสิบเก้านาทีครับ หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็นอนไปพักหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีไข้ครับ เขาให้กินยาพาราหรือแบบพวกยา พาราอะไรลินอนอะไรพวกนี้ได้หมด
ห้าโมงสี่สิบเอ็ด รู้สึกว่าตัวเองจะมีไข้แล้ว เลยเลือกที่จะกินยาซาร่า เดี๋ยวเราดูอาการ ผมจะพยายามอัปเดตว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทุ่มสิบสามนาทีครับ อาการเวียนหัวดีขึ้น ไม่ตัวร้อนนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอะไร ไม่คลื่นไส้ ไม่อาเจียน แต่หิว หิว นี่กินถี่ยิ่งกว่าตอนปกติอีกนะเนี่ย อยากถามว่าหมอมึงฉีดวัคซีนอะไรให้กูเนี่ย หิวที่หาย โอเคครับ ไปกินก่อนครับ
สามทุ่มแล้วขอตัวไปนอนก่อนนะครับ อาการก่อนนอนก็ไม่มีอะไรนะครับ กินยาไปแล้วก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะครับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ นี่คือวันที่ สิบเอ็ด มิถุนาเวลา หกโมงสี่สิบแปด นะครับ ก็จะบอกอาการเมื่อคืนหลังจากที่ผมนอนแต่สามทุ่มตัวร้อนทั้งคืนครับ รู้สึกได้เลยว่าเรามีไข้แล้วก็เวียนหัวตลอดเวลาแต่ไม่มีอาเจียนนะครับ โอเคครับ อาการเบื้องต้นเมื่อคืนนี้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปแปรงฟันล้างหน้าแล้วจะให้แม่บ้านที่บ้านเช็ดตัวให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีเย่ เจ็ดโมงห้าสิบครับ จะแปดโมงแล้วครับ กินข้าวเช้าเป็นไข่ข้นไหม้
เปิดมาในกลิ่นไหม้หึงเลยนะครับ มีต้มข่าไก่ครับ มีปลาสลิด แปดโมงยี่สิบสองนาทีครับ เริ่มมีไข้อีกแล้วครับ ขอกินยาสักหนึ่งเม็ดนะครับ ขอตัวไปพักผ่อน โอเคครับ แล้วอัปเดตกันใหม่ เก้าโมงสี่สิบสามครับ เราทำการวัดไข้ตอนนี้เลย โอเคครับ ลองแล้วนะครับ สามสิบเจ็ดจุดแปดเองอะแม่ง แต่มันตัวร้อนเหมือน สี่สิบห้าสิบ ไปแล้วอะ ขอกินยาพักผ่อนก่อน โอเคครับ หลังจากที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในตอน สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับ นี่ก็คือเอา สี่สิบเจ็ด แล้ว มาช้าไปหน่อย อาการโดยรวมแล้วมีเวียนหัวนะครับ มีไข้บ้าง ผมไม่อาเจียนเลยนะครับ ไม่คลื่นไส้เลย เมื่อยตัวมีบ้าง ขับถ่ายปกติ กินปกติเลยครับ กินได้ตามที่อยากจะกินเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดผลร้ายต่อจากนี้หรือเปล่า แต่ยังไงผมขอหยุดการบันทึกไดอารี่ไว้เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็เดี๋ยวจะมี part สองในเข็มที่สองในวันที่ สามสิบ กันยาด้วย เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้แล้วฝากกด Like กด Subscribe ให้กับผมชาร์ปช่อง Lhamkom Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ